โบกมือหน่อยค่ะวัยรุ่นปี 25
เดี๋ยวนึกว่า
ฝั่งนี้มีไหมคะวัยรุ่นปี 25 โอ้ อบอุ่นเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องฟังเวอร์ชันนี้เลย
ไป
ยามเมื่ออยู่ในวัยทอง เราคะนองให้กลุ้มใจ ก่อนตายหาจากกันไป คนสุดท้ายแล้วนะพวกเรา แก่เราแก่กันจริงจัง เนื้อก็ยังจำไม่ได้ เต้นก็ผิดตลอดไป แต่เรา ขยันและมันเพียร